สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมอยากสิมาขอเว้าเรื่องการเลี้ยงต้นทุเรียนหรือการการเลี้ยงที่สิเอาไปปลูกเนี่ยครับ กับระหว่างทุเรียนที่เอาไปปลูกแล้วการดูแลครับ คืออยากอยากเปรียบเทียบจากผู้เพิ่นที่มีความรู้ อยากจะขอความรู้นำพร้อมครับ คือที่แรกหั้นตัวผมเองอะผมว่ามันพอเราเลี้ยงแบบนี้แล้วแม่นบ่ครับ ไปปลูกมันก็มันก็บ่น่าสิบ่น่าสิยากแหม แต่ว่าบัดพอเอาอีหลีมาแล้วมัน มันเป็นหยังคือยากแท้บัดยามเราเลี้ยงเลี้ยงอยู่จั่งซี้ครับเลี้ยงอยู่ในถุงจั่งซี้มันคือเลี้ยงง่าย เพราะว่าการดูแลผมถามว่าผมเลี้ยงใส่ถุงเลี้ยงตอนที่เลี้ยงอยู่นี่ก็ก็ใส่ใจนะครับก็งาม แต่บัดนี้ตอนเอาไปลงปลูกแล้ว ผมก็ว่าผมยิ่งผมใส่ใจกว่าการที่เลี้ยงอีก แต่ก็ยังยังตาย ยังตายถามว่าโรคอยู่นี่ผมก็ฉีดยาคือกันถ้าคือถ้าผมเปรียบเทียบใส่กัน นี่มันสิคือจั่งซี้ครับ มันมันก็สิมีมดมดอยู่ผมผมก็บ่ค่อยได้ฉีดยา เพราะว่าผมฉีดยาก็อยู่นี่ก็เดือนละเทื่อครับก็งาม แต่ว่าบัดพอเอาไปลงปลูกแล้ว ผมก็ว่าผมดูแลดีกว่ากว่านี้อีก หลายแหละครับ หลายเท่าคือคิดว่าใส่ใจคักเลยแหละ แต่กลับ บางต้นก็บ่รอด บางต้นก็เกิดก็ตาย ครับมันผมก็เลยอยากอยากสิขอความรู้นำแหน่ผู้ใดพอมีความรู้หรือว่าอ่าต้องเฮ็ดวิธีใดต้องแก้ไขจั่งใดครับ เนี่ยอันเนี้ยก็คือที่ผมเลี้ยงไว้ครับ อันเนี้ยผมใส่ปุ๋ยเอ่อผมใส่ปุ๋ยเดือนละเทื่อครับบ่แม่นว่าใส่ปุ๋ยดอกผมใส่น้ำหมัก เดือนละเทื่ออันอันเนี้ยก่อนผมใส่ได้ประมาณสิบประมาณสิบห้ามื้อครับ ก่อนที่ผมที่สิขับสิไปกลับไปเข้าสวนครับบัดนี้พอผมกลับมาก็ยอดมันแตกแตกดีอยู่ อยู่สวนผมก็ใส่คือกันนะครับ ใส่เทิงเทิงน้ำหมัก ใส่เทิงเอ่อเคมีครับทั้งทั้งเคมีทั้งอินทรีย์ครับทั้งน้ำหมัก เพราะว่าผมผมอะใส่สลับกัน ระหว่างเคมีน้ำหมักแล้วก็อินทรีย์ครับเนี่ยแต่ว่าอยู่อยู่เนี่ยที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยที่สิเอาไปปลูกเนี่ยครับ อันเนี้ยผมใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียว มัน มันก็เลยคือผมก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าอยากการดูแลเนี่ยมันมันสิดูแลจั่งใดเพราะว่าผมผมก็ว่าผมดูแลดีแหละครับแต่ว่าก็ยังยังต้นตายก็มีหลายแล้วก็เกิดแต่ว่ามันหั้งบ่ไปไสก็มีหลายครับถ้าถามว่ารากขดก็ผมก็เบิ่งอยู่นะตอนปลูกครับก็สังเกตเบิ่งเบิดอยู่ตัดก็ตัดออกค่อนข้างลึกแหละครับก็ก็เลยอยากอยากขอความรู้นำแหน่ครับว่าผู้ใดพอที่มีความรู้ครับก็ขอแนะนำความรู้ให้ผมแหน่ครับก็ผมก็สิถ้าได้มีความรู้หรือว่าอันนี้ผมก็สิอ่าแนะได้แนะนำหลายๆท่านนำได้ถูกครับอันนี้นี่อันนี้เป็นไอ้นั่นอันนี้ผมใส่น้ำหมักก่อนผมสิเข้าสวนวังประมาณสิบประมาณสองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์อืมนี่เอาไปเอาไปเอามาเนี่ยล็อตนี้ผมผมบ่รู้ว่าผมสิปลูกทันบ่บุนี่ครับเพราะว่ารถก็บ่ว่างแล้วก็ผมก็บ่มีเวลาสิทันได้ไปปรับพื้นที่เท่าใดที่แรกตั้งใจว่าที่ถ้ารถว่างปุ๊บแล้วผมก็สิไปพุ่นแล้วก็ฟ้าวปรับพื้นที่แต่ว่าไปพุ่นกลับเข้าสวนพอดีมันเพลี้ยลงแล้วก็หลายอย่างครับก็เลยบ่ได้บ่ได้ไปปลูกบ่ได้เตรียมผมย้านเตรียมการบ่ทันผมย้านได้เลยเลยหลุดไปอยู่ครับนี่ก็ดีบ่ดีก็สิน่าสิเป็นปลายๆฝนครับก็เดี๋ยวจั่งใดก็ผมขอขอความรู้นำแหน่เด้อครับผู้ใดที่มีท่านใดที่มีความรู้ว่าการปลูกแล้วเราควรสิดูแลจั่งใดเพราะว่าผมก็ว่าผมใส่ใจอยู่แหละถ้าผมเอามาเทียบกับตอนที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นี่ผมผมก็ต่างหลายแหละครับกับต้นที่ปลูกดูแลหลายแต่ว่าผลสุดท้ายกับต้นที่ปลูกนี่ไอ้ต้นที่เลี้ยงนี่ก็ยังงามกว่าครับก็จั่งใดก็ผมขอฝากฝากแนะนำผมแหน่ครับอันใดก็ได้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับครับ